ปู่จังเลยคง <Okay. S 1> จะมีหน้าดูท้าวันหนึ่งได้เล่นฟองสบู่ย,ยี่ใหญ่โตมากซะจนพอแตกออกกลายเป็นฝนล่งนะภาพดูสิว่าถ้ามันแข็งอยู่ตัวจะเล่าขี่มันได้บัดม้าพอนีอ้วฟองสบู <c> ่ <oughs> <c oughs> oh, นี่เล็กมากเลยแถมยังจับไม่ได้อีกด้วยฉันรู้ว่าต้องทำยังไงเรามาทำฟองสบู่ได้ฝันกันเถอะเย วิทยาศาสตร์เบื้องหลังฟองสบู่เป็นอะไรที่ซับซ้อนมาก ดิ์เลยใหญ่โตชมัดเลย,ย,เลยสีสันก็สวยมากเลยด้วยก่อนอื่นเราต้องทำน้ำสบ,บู่กันก่อนฉันอยากใส่สีเข้าไปสักหน่อยฟองสบ,บู่ของเราจะได้มีสีสันส่วนฉันขอใส่น้ำหอมด้วยมันจะได้กลิ่นหอมหอมส่วนฉันขอใส่เค้กสตอรอเบอรี่เอาให้อร่อยไ,ไปเลยแย่ฟองสบ,บู่ไม่ได้มีไว้กินสักหน่อยไม่อย่าใส่อะไรเข้าไปอีกนะเราต้องทำตามสูตรเป๊ะ น้ำสบู่เราพร้อมแล้วทีนี้ทุกคนเป่าฮะเลดี้ฉันบอกว่าทุกคนไงโอ้ก็ได้เธอนี่จุดจี้จัง ูนี้ใหญ่มากก็จริงแต่มันแตกโป๊ะง่ายๆเลยยังไม่ใช่ฟองสบู่ในฝันฉันรู้ว่าเป็นเพราะอะไรต้องเพิ่มสบู่เข้าไปอีกเย้เเพสบู่เดี๋ยวฉันว่าจะมากไปสำหรับสบู่ไม่มีคำว่ามากไปหรอกทุกคนประจำที่ไว้เลยนะบอกเลยว่างานนี้อันตรายมากจริงๆพวกเขาใส่สบู่เพิ่มเยอะเกินไปใครจะรู้ว่า ดอะไรขึ้นเพราะเธอมาทำอะไรตรงนี้กลับเปเข้าที่อยู่แล้วฮะดูสิอะไรกันฟองสบู่นี่ไม่มีแตกโตเพ่อเธอใส่สบู่เยอะเกินฉันบอกแล้วไงว่าให้ทำตามสูตรไว้เพ่อเธอคิดว่าเป็นเรื่องเล่น เอออยแล้วออขอโทษนะที่ฉันงุหงิดไปหน่อยแต่พวกเราทำฟองสบู่ยักษ์ใหญ่ได้สำเร็จใช่ถึงพวกเราจะทำม <c oughs> ากเกินไปสักหน่อยก็เถอะ